ประเดิมเที่ยวแรกครับ โอ้ มงคลฟาร์มยังลั่นเลย อ้าว สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ <coughs> ครับคลิปนี้ก็จะพามาดูทีมงานผู้ใหญ่พงษ์กันบ้างครับ กับรถขุด SANY SY 215C ใหม่แกะกล่องเลยครับ น่าจะเพิ่งแกะกล่องมาได้ไม่นานครับ อันนี้ก็เพิ่งมาลงงานน้องครับ โอ้น่าจะประเดิมทางเที่ยวแรกเลยครับ เดก้า มาดูซิว่าเขาจะมูหรือจะ นี่รถไถก็กำลังรีดทางให้อยู่นะครับ <coughs> เครื่อง195ครับคันนี้ ดูซิว่าเขาจะไหวไหม มาแล้วมาแล้ว โอ้มีลื่นมีลื่น <coughs> เหยียบเลยเหยียบเลย เหยียบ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  ว้า ว้า หมดใจขาดอุ้ย ใจขาดครับ ทางแคบเกินครับนี่ โอ้น่าจะเทเลยครับเทปูทางเลย <coughs> น่าจะเอาดินมาปูทางก่อนครับ โอ้เสียงเบรก ลื่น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  ถอยหลังไปเลยถอยหลังไปนู่นเลย เดินหน้าขึ้นไม่น่าไหวครับ ยกน้อยยกน้อย ไม่น่าไหว มันลื่นครับมันลื่น พอแล้วพอแล้วรถไถข้างหลังรถไถข้างหลัง เลยเลยเลย พักรอตรงนี้ก่อนครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเจ้า M70 ปาดทางครับ ปูทางอีกชั้นครับ หลากหลายทีมงานครับก็เริ่มที่จะย้ายมาลงนะครับ ตอนแรกนึกว่าแต่2ทีมงานครับ พอสายๆมาก็เริ่มมีทีมงานมาลงเรื่อยๆครับ <coughs> อันนี้ก็ยังไม่ได้วิ่งนะครับ ก็กำลังทำทางอยู่ครับทีมงานนี้ทีมงานผู้ใหญ่พงษ์ โอ้ หน้ายักษ์หน้ายักษ์ หน้ายักษ์เซตเลยเมื่อกี้ อ้าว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  <laughs> ทางเริ่มอยู่ตัวแล้วครับฝั่งโน้น ลงไปเอามาอีกครับ นู่โอ้ <laughs> เจ็บคอ เอล โอ้ ลื่นครับลื่นเมื่อกี้ลื่น โอ้ ยืนไม่อยู่ครับเมื่อกี้ ขยับไปขยับมาลื่นครับ ชมกันต่อครับ เต็มแล้ว อันนี้ก็เอามาเทปูทางก่อนนะ น่าจะเทตรงข้างหน้า6ล้อนี่แหละ อ๋ออย่างนั้นแหละ มาแล้ว <coughs> ครับเทเสร็จก็ให้รถไถปาดครับ วันนี้น่าจะยังไม่ได้วิ่งเทนะครับน่าจะทำทางทั้งวันครับวันนี้ เดี๋ยวให้รถไถปาดก่อนครับ <coughs> น่าจะเท 2-3 รถก็น่าจะได้นะครับ <coughs> โอ้ ไม่กล้าครับ ออกจากบ่อไม่ไหว ลื่นถอยตั้งหลักอีกแล้ว เหยียบแรงๆหน่อย <laughs> เหยียบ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  เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ เจ้าหนักกระเตอร์เฮฟตัว <laughs> เอ้ สุดจัดครับ เที่ยวนี้ก็ย่ำทางครับเที่ยวนี้ ใส่ 3-4 ตักพอย่ำทาง ไม่ต้องใส่เยอะครับใส่เยอะเดี๋ยวมันจะจม เพราะทางยังไม่เข้าอยู่ครับ อ่ะสองตัก <coughs> ยำทางก่อนยำทางก่อน นี่มีแถมครับสองตักครึ่ง <coughs> เอา พุ่งขึ้นมาเลยลูกพี่ ตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับนี่ แต่ก่อนจะถึงลาดยางนี่แหละลื่น เย็บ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 ตรงนี้ชันครับ นี่นะครับนี่ตรงนี้แหละจะมีปัญหานี่ โอ้ยุบเหรอดินยุบเลย เดินหน้าขึ้นไปเลยนะ นี่แหละตรงนี้แหละจะลื่นนี่ น่าจะอยู่ดีอยู่ครับดินนี้เพราะมันเป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียว บดอัดบดไปบดมาเนี่ยแน่นดีนะ แต่ฝนไม่ตกนี่แข็งเลยแหละ เรียบร้อย ตรงนี้เหมือนจะทรุดแล้วนี่ <coughs> อ๋อระวังไหลเด้อ โอ้ทางแคบด้วยครับอันตราย จะไหลแฉลบไปฝั่งนู่นนะ ตกบ่อตมเลยนะ พุ่งมาเลย ส่งมาเลย มันลื่นครับตรงนี้มันลื่น เห็นไหม ถ้าไม่ส่งมาแรงๆนี่ขึ้นไม่ได้ ไหวหรอก ลื่นแล้วครับลื่นแล้ว <coughs> พุ่งเลยนะตั้งหลักมาจากนู่นเลย พุ่งขึ้นเลยพรวดยังไงมันก็ไม่เตลิดไปหรอก
ย้ำทาง
<laughs>
ย้ำทาง
นั่นแหละย่ำมันขึ้นมาไม่ถึงไง มันอยู่แต่ตรงนี้ไง ถ้าเหยียบส่งมาปุ๊บอย่างน้อยมันไปถึงตรงนู้นเลย ลื่นแล้วครับตรงนี้เริ่มลื่นแล้ว <laughs> วีเอละเตรเองนะนี่ช่วงนี้นะ โอ้น่าจะรถทีมงานมานะ
តែមិនឯងម៉ាត់ជើងដៃទុកនោះជិនជិនភ្លេងមុន
ว่า อ่ะมาดูรอบนี้จะถึงตรงไหน
ពោះតែឯងអូបង
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ